เราได้รับความรู้นะคะทางฝั่งลูกค้า ความรู้ทางฝั่งตัวแทนนะคะ และความรู้จากฝ่ายเคลมและที่ขาดไม่ได้นะคะ เราควรต้องได้รับความรู้ทางด้านการแพทย์ที่มาที่ไปของโรคการดูแลต่างๆนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ เราได้รับเกียรติจากเครือโรงพยาบาลบางปะกอก9นะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะได้แพทย์มาร่วมรายการนี้ทั้งหมดเนี่ย3ท่านนะคะ ท่านแรกก็คือคุณหมอประมุขทรงจักรแก้วผอ.โรงพยาบาลบางปะกอก9นะคะ ส่วนท่านที่2เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อติเทพมงคลรัตนันท์นะคะ แพทย์เชี่ยวชาญสาขาประสาทศัลยศาสตร์ และท่านที่3นะคะเป็นแพทย์หญิงเกศิณีกะตะเวทีนะคะ ซึ่งเป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้านอายุรกรรมสมองและระบบประสาทนะคะ ซึ่งถ้าเรียกง่ายๆก็ว่าท่านหนึ่งเป็น neuro ศัลย์อีกท่านก็คือ neuro med นะคะ สืบเนื่องมาจากเคสที่เราเล่าไปในช่วงต้นของรายการ ก็คือไม่ว่าจะเป็นป้าไก่ลุงเด้งป้าไก่ที่เกิดเหตุ stroke สมองที่ฮ่องกงนะคะ ซึ่งตอนที่คุยกันเนี่ยทางฝั่งคนไข้เองเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เคยมีอาการอะไรยังไงมาก่อนเลย อยู่ดีๆก็เป็นลมวูบ ก็เลยสงสัยนะคะว่าจริงๆแล้วมันจะมีการตรวจสุขภาพแบบไหนนะคะ ที่จะช่วยคัดกรองว่า เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการ stroke สมองได้คะ
ค่ะ ก็สำหรับอาการที่ บอกเนี่ยบอกว่าวูบเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมักจะพบในผู้ป่วยที่อายุสูงขึ้นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก่อนที่เราจะไปตรวจสุขภาพเนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากการสังเกตอาการตัวเองก่อนก็ได้ค่ะหนึ่งเนี่ยเราอาจจะดูว่าหนึ่งมีภาวะน้ำหนักเกินกว่ากำหนดไหมนะคะหรือว่ามีอาการอื่นๆเช่นมีภาวะนอนกรนหยุดหายใจขณะนอนหลับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ค่ะและเมื่อรู้สึกว่าโอเคอยากจะคัดกรองและว่ามีความเสี่ยงของการที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองในอนาคตไหมเนี่ยค่ะก็จะแนะนำให้เช็คสุขภาพประจำปีนะคะเบื้องต้นเลยเวลาที่เรามาโรงพยาบาลเนี่ยก็จะได้ตรวจเช็คหนึ่งก็คือเรื่องของความดันค่ะว่ามีภาวะความดันสูงที่แอบซ่อนอยู่โดยที่เราไม่ทราบหรือเปล่านะคะส่วนการเจาะเลือดหาสาเหตุอื่นๆนะคะก็จะเป็นการคัดกรองดูว่ามีภาวะเบาหวานหรือว่าไขมันโลหิตที่สูงขึ้นนะคะที่แอบซ่อนอยู่โดยที่เราไม่ทราบไหมนะคะอื่นๆก็จะเป็นการตรวจพวกคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะเพื่อที่จะได้ทราบว่ามีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือว่าความผิดปกติของหัวใจที่มักจะเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดสมองได้เหมือนกันด้วยค่ะ
เคสนี้เขาอายุประมาณ 50 เกือบ 54 เป็นผู้หญิงที่มาดูแล้วที่เมื่อกี้เห็นมาร่วมในรายการ ก็ไม่ได้เป็นคนอ้วนแล้วเขาบอกเขาก็ตรวจสุขภาพประจำปีตามที่เมื่อกี้คุณหมอแนะนำนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เห็นมีสัญญาณอะไรเลยอยู่ดีเป็นลม จริงๆมันควรจะต้องตรวจอะไรที่มันละเอียดเพิ่มมากขึ้นกว่านั้นไหมคะ ในการคัดกรองนอกเหนือจากการตรวจ check up ประจำปีปกติ
ค่ะจริงๆเวลาที่มาพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพเนี่ยค่ะก็อาจจะมีการคัดกรองในบางบุคคลเนี่ยอาจจะไม่ได้ทราบพวกอาการที่อาจจะซ่อนเร้นอยู่หรืออาจจะมีประวัติครอบครัวอื่นๆที่แอบซ่อนอยู่ด้วยก็ได้ค่ะเช่น
อืม
มีประวัติครอบครัวของโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยก็อาจจะมีพวกเส้นเลือดผิดปกติที่เราไม่สามารถวินิจฉัยได้โดยที่อาจจะไม่ได้มีอาการแอบซ่อนมาก่อนหรือในบางคนที่หนึ่งก็คือความดันหรือไขมันอาจจะไม่สูงมากแต่จริงๆเนี่ยอายุที่เพิ่มขึ้นหรือว่าเคยสูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้ก็อาจจะทำให้เส้นเลือดในสมองเนี่ยมันไม่ดีแล้วก็อาจจะมีเส้นเลือดตีบโดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อนได้เหมือนกันค่ะก็อาจจะตรวจ screening เช่นอาจจะเป็นการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือว่าทำ CT สแกนแล้วก็ดูพวกเส้นเลือดพวกนี้ก็อาจจะพอบอกได้ค่ะว่ามีเส้นเลือดผิดปกติในสมองหรือว่ามีเส้นเลือดตีบหรือว่าเส้นเลือดอุดตันที่ซ่อนอยู่ด้วยไหมค่ะ
เห็นมันมีตรวจไม่แน่ใจว่าเขาเรียกทางด้านการแพทย์อะไรตรวจเส้นเลือดหลอดเลือดที่คออันนั้นก็ช่วยคัดกรองด้วยไหมคะ
ก็ถ้าเส้นเลือดที่คอส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำอัลตราซาวด์ค่ะเพื่อดูว่ามันมีเส้นเลือดผิดปกติเส้นเลือดตีบหรือว่าเลือดไปเลี้ยงสมองที่ในปริมาณที่น้อยกว่าปกติไหมก็จะคัดกรองได้ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นอันไหนคืออายุเท่าไหร่มันถึงควรจะเรียกว่าเป็นอายุเพิ่มขึ้นคะ30กว่า40กว่า50กว่าแค่ไหนมันถึงควรจะเริ่มตรวจคะเพื่อคัดกรอง
จริงๆเนี่ยการคัดกรองไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันเนี่ยค่ะจริงๆส่วนตัวเนี่ยมองว่าสามารถคัดกรองได้ตั้งแต่อายุน้อยๆเลยหมายถึงว่าบางคนอายุ30กว่าปี40ปีเนี่ยก็อาจจะมีทั้งความดันไขมันหรือว่าพวก เบาหวานที่แอบซ่อนอยู่โดยไม่รู้ตัวแต่อายุเท่าไหร่ที่คิดว่าจำเป็นและควรจะต้องเนี่ยหมอว่าตั้งแต่อายุประมาณ55ปีขึ้นไปเนี่ยก็ความเสี่ยงจะค่อนข้างเพิ่มสูงขึ้นมากแล้วค่ะก็จะแนะนำว่าในผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่55ปีขึ้นไปก็ควรจะได้รับการตรวจคัดกรองเพื่อ หาว่ามีปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองร่วมด้วยไหมค่ะ
อ๋อค่ะเคสเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นลมวูบไปถ้าฟังจากทางคุณสามีนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นอยู่ที่บ้านการเป็นลมในลักษณะเนี้ยเขาก็คงคิดว่าภรรยาเป็นลมปกติธรรมดาแต่ของเขาเนี่ยโชคดีว่าเกิดเหตุที่ฮ่องกงแล้วมาอยู่ใกล้ห้องปฐมพยาบาลพยาบาลประจำตรงนั้นก็คือรีบดูเขาบอกว่าถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยกว่าจะนู่นนี่นั่นแล้วคิดว่าเออคงดมยาดมอะไรต่างๆมันคงไม่ได้ด้วยความรวดเร็วที่จะไปถึงโรงพยาบาลก็เลยสงสัยว่าไอ้ลักษณะการเป็นลมเนี่ยถ้าคนที่ไม่มีความรู้ทางด้านการแพทย์กับคนที่มีความรู้ทางด้านการแพทย์แสดงว่ามีความแตกต่างของการเป็นลมแล้วรู้สึกว่าตรงนี้มันคือเกี่ยวกับอาการสมองอย่างนั้นหรือเปล่าคะมันจะมีอะไรให้เราสังเกตว่าอันนี้มันเป็นลมธรรมดานะแต่อันนี้เป็นลมที่แบบเฮ้ยมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องสโตรกสมองมั้งไหมคะ
ค่ะจริงๆอาการเป็นลมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เชื่อว่ากลไกเนี่ยมันเกิดจากการที่เลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่พอชั่วคราวซึ่งส่วนใหญ่อาจจะเกิดจากการรับประทานสารน้ำไม่เพียงพอพักผ่อนน้อยหรือว่าเวลายืนตากแดดนานๆพวกนี้ก็อาจจะทำให้ความดันลดต่ำลงในชั่วขณะ ผู้ป่วยเนี่ยก็อาจจะมีอาการนำมาก่อนนะคะเช่นเวลาที่เรารู้สึกวิงเวียนศีรษะเหมือนจะหน้ามืดใจสั่นแล้วก็หลังจากนั้นอาจจะตามมาด้วยหมดสติหรือว่าคล้ายๆเหมือนจะทรงตัวไม่ไหวแล้วก็ล้มลงไปค่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าผู้ป่วยที่เป็นอาการแค่เป็นลมจากเหตุดังกล่าวทั่วไปเนี่ยก็มักจะดีขึ้นได้โดยการโอเคอาจจะเป็นการรับประทานน้ำหวานหรือว่านอนพักซึ่งมักจะดีขึ้นในหลักไม่เกิน5นาทีส่วนใหญ่เนี่ยแล้วก็หลังจากตื่นขึ้นเนี่ยก็มักจะกลับมาเป็นปกติหรือว่าใกล้เคียงกับปกติเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยที่อยู่ๆมีอาการหมดสติไปจากโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยอาการมักจะไม่ดีขึ้นได้เองและส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่มีสัญญาณเตือนนำมาก่อนค่ะคนไข้เนี่ยมักจะมีอาการอยู่ๆก็ล้มหมดสติลงไปเลยเรียกไม่รู้สึกตัวแล้วก็ไม่ว่าจะปลุกหรือทำอะไรเนี่ยคนไข้ก็อาการไม่ดีขึ้นค่ะแบบนี้จะแนะนำให้เรียกรถฉุกเฉินแล้วก็มาประเมินที่โรงพยาบาลค่ะ
อ๋องั้นถ้าพูดสรุปว่าถ้าภายใน5นาทีเนี่ยยังไม่ฟื้นขึ้นมายังไม่มีอะไรที่มันดูแล้วมีความคืบหน้าเราเรียกรถพยาบาลเลยอย่ามัวแต่รีรออยู่กับบ้านอย่างนั้นถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆอาจจะไม่ต้องรอให้ถึง5นาทีก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นลมเนี่ยเราแค่ให้ทานน้ำหวานหรือว่าปลุกไม่นานจริงๆไม่ต้องถึง5นาทีด้วยซ้ำประมาณแบบ1-2นาทีก็มักจะดีแล้วก็ตื่นขึ้นกลับมาเป็นปกติได้เลยค่ะจริงๆส่วนตัวคิดว่าไม่ต้องรอนานจริงๆแค่เป็นลมเนี่ยก็แนะนำว่าให้เรียกรถพยาบาลได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบการแพทย์ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นมากแล้วค่ะ
อ๋อเรามี Golden Period อยู่ที่เท่าไหร่เหรอคะ
โดยปกติเนี่ยสำหรับโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจริงๆเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะยิ่งมาโรงพยาบาลได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งช่วย save เซลล์สมองที่มันจะตายแล้วก็เสียหายไปได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเร็วที่สุดดีที่สุดค่ะโดยปัจจุบันเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคหลอดเลือดสมองแล้วเนี่ยจะมีระยะเวลาในการรักษาหรือที่เรียกว่า golden period สำหรับการให้ยาสลายลิ่มเลือดทางหลอดเลือดดำเนี่ยอยู่ที่ 4.5 ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกก็คือถ้ามานำคนไข้มาโรงพยาบาลได้เร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเท่านั้นนะคะส่วนการรักษาอื่นๆก็คือการรักษาโดยการสวนหลอดเลือดเพื่อไปนำลิ่มเลือดที่มันอุดตันเนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6-24 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อแต่เราไม่รู้ว่ามันลิ่มเลือดอุดตันหรือว่าอะไรไงเอาเป็นว่าถ้าเพื่อความปลอดภัยไม่เกิน4ชั่วโมงครึ่งถือว่าโอเคถูกไหมคะ
ใช่
ทีนี้เคสเนี้ยที่ คือไม่เคยได้ยินว่าเอ้ยผ่าตัดสมองแล้วปรากฏเขาต้องโดนผ่าตัดลำไส้ออกไปอีกต้อง90เซนเหตุเพราะว่ามีลิ่มเลือดอุดตัน ตรงนี้ไอ้ลิ่มเลือดนี่แสดงว่าคือมันมีทั่วร่างกายเราเลยอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุนะครับ ถ้าเกิดว่าสาเหตุของการเกิด stroke เนี่ยมันเป็นมาจากหลอดเลือดในสมองเอง หรือบางครั้งก็มาจากข้างนอกครับ เช่นมาจากหัวใจหรือมาจากหลอดเลือดที่คอ อย่างในกรณีนี้เนี่ย มีลิ่มเลือดไปที่ลำไส้ด้วยเนี่ย คิดว่ามันน่าจะมีต้นตอมาจากที่หัวใจก่อน แล้วก็กระจายไปไม่ว่าจะไปที่สมองส่วนหนึ่งไปที่ลำไส้ส่วนหนึ่ง
อืม
หรือในบางรายที่โชคร้ายเนี่ยอาจจะไปที่อื่นก็ได้ เช่นไปที่แขนไปที่ขาไปที่ไตอะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นก็ในรายนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นมาจากมีต้นตอจาก กำเนิดมาจากที่อื่นนะครับ เช่นมาจากที่หัวใจแล้วเลยกระจายมาได้หลายๆที่ครับ
อ๋อนั่นแสดงว่าถ้ามันมีเคสผ่าตัดสมองเกิดขึ้นเนี่ยเรายังไม่สามารถวางใจได้ว่าการผ่าตัดสมองตรงนั้นจะเป็นตัวจบของทุกอย่างยังต้องมานั่งสังเกตว่าลิ่มเลือดจะไปอวัยวะตรงไหนอีก
ใช่ ใช่ครับส่วนใหญ่ก่อนที่เราจะผ่าตัดเราก็มักจะต้องหาอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะรู้อยู่แล้วว่า ส่วนใหญ่แล้วตำแหน่งที่เป็นเนี่ยมันมาจากที่ไหนครับก็ต้องตรวจหัวใจเพื่อเตรียมตัวก่อนผ่าตัดนะครับ เราจะอัลตราซาวด์หัวใจหรือดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจในบางรายก็สามารถช่วยบอกได้ครับ
เอ๊ะงั้นเคสนี้แสดงว่ามันไม่ไปหัวใจหรือเปล่านะคะคือถามเขาว่าแล้วเขารู้ได้ไงว่ามันมีลิ่มเลือดอุดตันจนทำให้ต้องตัดลำไส้เขาแจ้งว่าพยาบาล ICU เนี่ยมีการเขาเรียกฟีดอาหารทางสายยางสมมติว่าเข้าไป10หน่วยเขาก็วัดว่ามันต้องออกมา5หน่วยแต่ปรากฏผ่านไปประมาณ2-3วัน Input กับ Output มันไม่เป็นไปตามที่เขาคิด เขาก็เลยถึงค่อยมาตรวจละเอียด นั่นแสดงว่าจริงๆเขาก็ตรวจมันก็ไม่ได้เจออะไรที่หัวใจแล้วใช่ไหมคะ
ครับ บางครั้งเนี่ยลิ่มเลือดที่อยู่ในหัวใจเนี่ยอาจจะหลุดไปหมดแล้วอย่างเงี้ยครับหรือบางทีถ้ายังหลงเหลืออยู่ก็จะช่วยบอกเราได้ครับ
อ๋อ อ๋อคือหลุดจากหัวใจแต่อาจจะไปเอาอวัยวะอื่น
งั้นก็อาจจะแล้วแต่ว่า ใช่ครับถูกต้องครับจะไปเอาไปอย่างเช่นกรณีนี้ก็คือขึ้นไปสมองกับไปลำไส้ไงครับ หรือมันอาจจะไปที่อื่นก็ได้ครับ
โอ้ อือฮึ เวลาเกิดมีการผ่าตัดขึ้นเนี่ยมันจะมีภาวะแทรกซ้อนของการผ่าตัดสมองเนี่ยเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคะ
ครับก็ตั้งแต่ หนึ่งเลยคือ เป็นแผลผ่าตัดก็มีโอกาสติดเชื้อได้ครับ ติดเชื้อทั้งจากผิวหนังลงไปติดเชื้อที่กะโหลกจนติดเชื้อที่ในตัวเนื้อสมองได้ครับ มีเลือดออกซ้ำได้เกิดความพิการเพิ่มขึ้น มีโพรงน้ำในสมองโต นะครับมีชักหรือบางคนอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้ครับ
โอ้โฮฟังดูมันอันตรายมากเลยนะคะเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้แบบ
ใช่ครับเพราะว่า
โรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือชั้นนำหรือคุณหมอที่ชำนาญการใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ เคสของตัวป้าไก่เองเนี่ยเขามีอาการคือติดเชื้อ มันมีน้ำอยู่ในสมองแล้วเขาก็เดนน้ำเพื่อจะมาลงที่กระเพาะอาหารแต่ว่าต้องผ่านการผ่าตัดคือทั้งหมด3รอบที่ฮ่องกง1รอบอีก2รอบคือ
ครับ
ตอนแรกแบบเหมือนใส่สมมติว่าใส่ฝั่งซ้ายแล้วมันไม่ดีขึ้นมั้งคะเลยมาใส่ฝั่งขวา แล้วเลยเกิดภาวะติดเชื้อ
ครับ
และมีอาการชัก
ครับ
ซึ่งชักเนี่ยมันก็เกิดจากภาวะ
ครับ
ในสมองได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ครับเพราะว่าชักหลังผ่าตัดหรือระหว่างผ่าตัดเนี่ยได้ตั้งแต่จากโรคในเนื้อสมองเองนะครับเพราะเนื่องจากเป็นมีสมองขาดเลือดหรืออะไรก็ตามนะครับก็ทำให้เกิดภาวะชักได้รวมถึงยาที่เราให้เข้าไป เช่นยาฆ่าเชื้อบางตัวก็มีโอกาสทำให้เกิดอาการชักขึ้นได้เหมือนกันครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมียาบางกลุ่มที่มันมีแนวโน้มชักอยู่แล้วครับถ้าเราบางครั้งเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปใช้ยาถ้าเกิดคนไข้มีประวัติว่ามีความเสี่ยงสูงในการชักเนี่ยครับเราก็จะใช้กลุ่มยากลุ่มอื่นเนี่ยครับ
อ๋อแล้วพอหลังจากผ่าตัดเสร็จเนี่ย เรายังต้องกินยาไปตลอดชีวิตเลยเหรอคะทำมันสามารถจะหยุดได้ไหมคะเนี่ย
เออ มันขึ้นอยู่กับสาเหตุของการชักนั้นนะครับถ้าเราสามารถกำจัดเอาปัจจัยที่จะทำให้ชักออกไปได้เราก็อาจจะหยุดยาได้นะครับ แต่ถ้าเรายังมีปัจจัยนั้นอยู่แล้ว ตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองแล้วหรือมีสาเหตุที่ยังอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่ยังชักก็อาจจะต้องทานยากันชักนานกว่าปกติครับ แต่เราสามารถหยุดยาได้ครับ
คือยา อ๋อถ้าเป็นยากันชักก็หยุดยาได้แต่ยาหลังจากที่ผ่าตัดสมองเนี่ยมันยังต้องทานอะไรต่อเนื่องด้วยไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่ ถ้าเกิดยังมีชักเนี่ยคงต้องมียากันชักตัวแรกนะครับอาจจะมียาฆ่าเชื้อหลังการผ่าตัดครับ
ค่ะ
แล้วก็มียาต่างๆเช่นยาลดความดันยาโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ผู้ป่วยแต่ละราย
อ๋อ เคสนี้รู้สึกเขามีทานยาสลายลิ่มเลือดด้วยค่ะก็คือยังต้องป้องกันต่อไป
ใช่ครับเพราะถ้าฟังจากประวัติเนี่ยมันมีไปหลายตำแหน่งเนี่ยน่าจะมาจากหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือเปล่าหรือมีริ่มเลือดอยู่ในหัวใจ เนี่ยครับงั้นต้นเหตุยังไม่ได้แก้เราแก้แค่ปลายเหตุเรื่องของริ่ม
อ๋อ
ต้นเหตุถ้าเกิดต้นเหตุยังมีอยู่เดี๋ยวก็อาจจะเกิดสโตรกขึ้นมาอีกได้อีก
อ่ะเหรอคะเออเมื่อกี้มันเขาไม่ได้พูดประเด็นนี้เลยเดี๋ยวสงสัยต้องไปแนะนำเขาเพิ่มว่าถ้าอย่างนั้นเขาต้องมาตรวจหัวใจใช่ไหมคะ
ครับ งั้น ก็ ใช่ อาจจะต้องหาสาเหตุอื่นๆเพิ่มใช่ครับ
ตัวผลข้างเคียงของยาที่เราต้องทานไปตลอดเนี่ยไม่ว่ายากันชักยาสลายลิ่มเลือดมันมีไหมคะ หรือว่ามันน้อยมาก
เออ จริงๆยาทุกตัวก็มีครับแต่ว่าถ้าเกิดคนไข้เนี่ยเป็นโรคแล้วเนี่ยมันก็มีข้อบ่งชี้ของการรักษาในแต่ละโรคอะครับส่วนใหญ่ยาที่ให้คุณหมอก็จะต้องเลือกว่ามันมีผลดีมากกว่าผลเสียได้ประโยชน์ยังไงบ้างอะครับ
อ๋อ
ซึ่งส่วนใหญ่ยาละลายริ่มเลือดหรืออะไรเงี้ยเรามักจะก็เป็นยาที่ผลข้างเคียงไม่ได้เยอะมากครับแล้วถ้ามีการติดตามการรักษาตลอดเนี่ยความเสี่ยงเรื่อง ผลข้างเคียงจากยาก็จะค่อนข้างน้อยครับ
หลังจากที่เราพ้นช่วงผ่าตัดช่วงอะไรต่างๆเนี่ย ในเรื่องของการฟื้นฟูการทำกายภาพนี่จริงๆแล้วมันมีความเร่งรีบอะไรขนาดไหนหรือต้องมีความถี่ขนาดไหนล่ะคะ
จริงๆการกายภาพเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับถ้าเกิดสมมติหลังผ่าตัดแล้วเนี่ย หมอจะพยายามรีบให้กายภาพได้เร็วที่สุดที่จะทำได้ถ้าคนไข้อยู่ในภาวะ คงที่แล้วนะครับ รีบเริ่มเร็วก็ยิ่ง
แสดงว่าเขาต้องรู้สึกตัวหรือเปล่าคะหรือว่าถ้าเขาก็ยังนอนอยู่บนเตียง
ครับนอนอยู่บนเตียงก็ยังสามารถกายภาพได้นะครับถ้าคนไข้ไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤตอะไรนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วมันต้องทำถี่ขนาดไหนล่ะคะทำทุกวันหรืออาทิตย์ละ 2ครั้ง3ครั้ง
ก็ จริงๆถ้าเกิดทำได้เยอะที่สุดก็ยิ่งดีครับทำได้ทุกวันยิ่งดีมากเลยครับ
ค่าใช้จ่ายล่ะคะในเรื่องเกี่ยวกับการทำกายภาพอย่างในเครือโรงพยาบาลบางปะกอก9เนี่ยมันจะมีเครื่องไม้เครื่องมือการทำกายภาพเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างล่ะคะ ค่ะ
ก็อย่างที่อาจารย์อติเทพพูดนะพอดีผมเองเนี่ยก็เป็นแพทย์ทางด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูด้วยนะครับผมนะ
อ๋อ
แล้วก็ในเรื่องของการทำฟื้นฟูเนี่ยเราสามารถทำได้เลยในขณะที่คนไข้พวกอาการแบบเฉียบพลันเนี่ยค่อนข้างนิ่งหรือทรงตัวแล้วเพราะว่าในการทำกายภาพเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้หมายถึงว่าคนไข้ต้องออกกำลังกายหรือต้องยกแขนยกขาด้วยกำลังของเขา แต่นักกายภาพบำบัดเนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของการที่ขยับแขนขาเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อต่างๆเนี่ยอย่างเช่นคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกเนี่ยจะมีการอ่อนแรงของแขนขาหนึ่งซี่ใช่ไหมฮะก็จะทำให้ ข้อต่างๆของแขนข้างที่เขาขยับไม่ได้เนี่ย ถ้าอยู่นิ่งๆนานๆก็จะตีบไปได้เพราะฉะนั้นกายภาพเราสามารถทำได้ตั้งแต่ในระยะเฉียบพลันโดยที่อาการทางด้านโรคสมองเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งในระดับหนึ่งเราก็เริ่มทำได้เลยครับผม
อ๋อแสดงว่าก็คือเราก็เน้นใช้คนคือบุคลากรทางด้านกายภาพมาช่วยฟื้นฟูเป็นหลักหรือว่าเรายังจำเป็นไปถึงต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรไหมคะถ้าเกิดสมมติว่าเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้วอะแต่เดินไม่ได้อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับในแง่ของการทำฟื้นฟูเนี่ย หลักๆเลยเนี่ยก็เดี๋ยวขอสไลด์นิดนึงหน่อยนะครับผม ถ้าพี่นุชหรือทาง ตัวแทนเราเห็นเนี่ยจะเห็นได้ว่าการทำกายภาพเนี่ย6ข้อเนี่ยมันจะอยู่ในเงื่อนไขเวลาเรา ดูเรื่องของการบอกว่าทำกิจวัตรประจำวันไม่ได้3อย่าง4อย่าง6อย่างถึงจะเข้าเงื่อนไขใช่ไหมพี่นุชจะคุ้นเคยดี
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เองเนี่ยในเรื่องของกายภาพบำบัดหรือกิจกรรมบำบัดเนี่ย เราจะเน้นให้ตัวคนไข้เนี่ยสามารถกลับมาทำ กิจกรรมกิจวัตรประจำวันของเขาได้เนี่ยอย่างน้อย6อย่างเนี่ยซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของคนทั่วไป อย่างแรกก็คือการเคลื่อนย้ายการเคลื่อนย้ายหมายถึงว่าเกิดคนไข้ติดเตียงอยู่เขาอยากจะขยับจากเตียงมาที่รถเข็นเนี่ยเราฝึกยังไงให้เขาสามารถขยับจากตัวเตียงมารถเข็นได้ ส่วนการเคลื่อนไหวหมายถึงว่าขยับจากห้องนึงไปอีกห้องนึงไม่ว่าจะเป็นการใช้รถเข็นหรือการเดินก็ตามนะ
อืม ค่ะ
และ กิจวัตรประจำวันอันที่3ก็คือเรื่องของการแต่งกายหมายความว่าเขาสามารถติดกระดุมแต่งกายใส่กางเกงใส่เสื้ออะไรก็ได้ แล้วก็ความสามารถที่4คือสามารถอาบน้ำชำระร่างกายได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ความสามารถอันดับที่5ก็คือการรับประทานอาหารซึ่งในบางรายที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยการกลืนก็จะมีปัญหานักกายภาพบำบัดหรือนักกิจกรรมบำบัดก็จะช่วยฝึกกลืนก่อนเพื่อให้การกลืนแล้วไม่สำลักแล้วก็สามารถที่จะทานอาหารได้ปกติ และ กิจวัตรประจำวันอันสุดท้ายก็คือการขับถ่ายอันนี้ไม่ถึงหมายถึงว่าขับถ่ายธรรมดานะขับถ่ายเสร็จก็สามารถชำระล้างหรือทำความสะอาดได้ด้วยตัวเองอันนั้นคือเป้าหมายหลักของคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเราอยากจะฝึกเขาเป็น step step จนกระทั่งเขาสามารถทำได้กิจวัตรประจำวันได้ครบทุกอย่างแล้วก็พึ่งกับคนที่อยู่รอบข้างน้อยที่สุดครับพี่นุชครับ
โหฟังดูแค่งานง่ายๆแต่เวลาเจ็บป่วยขึ้นมาดูเป็นงานยากเลยนะคะ6อย่างนี้แล้วถ้าเกิดมันเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาในกรณีอย่างเงี้ยถ้าไปรักษาที่ในเครือบางปะกอก9นี่มาค่าใช้จ่ายมันขึ้นไปถึงขนาดไหนคะ
อันนี้นี่ผมก็เลยยกตัวอย่างให้ดูแต่ว่าอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่า
ค่ะ เป๊ะๆค่ะ
ทุกรายจะเป็นแบบนี้นะขอแจ้งไว้นิดนึงคือ
ก็เคส by case อันนี้แค่เป็นประมาณการ
case by case ใช่ครับผม
ค่ะ
อย่างคอลัมน์แรกสุดเนี่ยก็เป็นการที่อย่างอาจารย์เกษณีบอกก็คือยังไม่ต้องถึงหมออาจารย์อติเทพก็คืออาจจะให้ยาละลายลิ่มเลือดก็จะมีค่ารักษาไม่ว่าจะเป็นค่าห้องค่ายาทั้งหมดเนี่ยผมคิดเป็นตัวเลขกลมๆเลยนะฮะ
อ๋อ
อยู่ประมาณ
ค่ะ
200,000 นะฮะ แต่ถ้าในกรณีต้องมีการผ่าตัดอย่างเช่นต้องไปพึ่งที่อาจารย์อติเทพแล้วหรือมีการสวนหลอดเลือดสวนในตัวลิ่มเลือดเนี่ยตัวเลขก็อาจจะไปถึง
อืม
800,000 หรือในบางรายเองเนี่ยต้องการรักษาทั้งมีรายทั้งให้ยาด้วยกับการสวนหรือผ่าตัดด้วย แล้วก็รวมถึงการต้องอยู่ห้อง ICU อะไรทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะถึง 1.2 ล้านได้อันนี้คือเป็นตัวเลขคร่าวๆที่เราเก็บจากตัวเลขจริงที่ทางโรงพยาบาลบางปะกอก 9ใช้ประสบการณ์ที่รักษาคนไข้จริงแล้วก็อาจจะมีรักษาโดยการใช้ยาผ่าตัดหรือบวกยาบวกผ่าตัดด้วยกันนะครับพี่นุชประมาณนี้ครับผม
อ๋อค่ะดูแล้วก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะถ้าเทียบกับอาการที่จะต้องดูแล ต้องเรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะอ๋อนี่เป็นอะไรคะเครื่องมือกายภาพ
อ๋อพออย่างที่ผมเรียนไปอะฮะเวลาการฝึก กายภาพเนี่ยอีกส่วนหนึ่งเราหมายถึงว่าการที่เขาสามารถเคลื่อนย้ายได้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่า คนไข้โรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกที่ก็เป็นอัมพาตครึ่งซีกเนี่ย step ในการฝึกเนี่ยมันมีตั้งแต่เดินทางเรียบใช่ไหมฮะแต่บางครั้งเนี่ยเขากลับบ้านเขาต้องขึ้นลงบันไดถ้าเกิดเราฝึกจนถึงระดับหนึ่งกล้ามเนื้อเขามีกำลังถึงระดับหนึ่งเนี่ยก็ต้องฝึกเขาในการขึ้นลงบันไดอย่างถูกต้องแล้วก็ป้องกันการล้มด้วยนะเพราะฉะนั้น step การฝึกก็จะมีเป็นขั้นตอนไปตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยยัง
ค่ะ อืม อืม
นอนอยู่ก็เริ่มมีการขยับแขนขาฝึกลุกจากนอนมานั่งลุกจากนั่งมายืนยืนมาเดินเดินทางตรงแล้วก็เดินขึ้นลงบันได แล้วอีกเครื่องมือหนึ่งนะฮะขอรูปถัดไปนะฮะ บางครั้งเนี่ย การใช้อุปกรณ์ที่ช่วยทำให้คือบางคนทรงตัวด้านบนไม่ค่อยได้เนี่ยเรามีเครื่องพยุงด้านบนแล้วก็ไอตัวข้างล่างเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นคล้ายๆ treadmill นะครับแล้วก็จะมีเห็นจอวิดีโอด้วยจะเห็น
ค่ะ
ก็จะเป็นการ feedback ด้วยตาจะเห็นคนไข้ก็จะเห็นว่าเขาขยับขาแบบไหนเนี่ยแล้วก็นักกายภาพบำบัดก็จะช่วยไกด์ช่วยดำเนินการเดินเป็นการฝึกอีกแบบหนึ่งที่จะมีใช้เครื่องมือมาช่วยตรงนี้เองของโรงพยาบาลบางปะกอก 9ก็มีอุปกรณ์ตรงนี้ที่สามารถฝึกคนไข้ที่เป็นหลังสโตรกได้ครับผม
ค่าใช้จ่ายเฉพาะกายภาพนี่เราคิดเป็นอะไรคะต่อชั่วโมงอย่างนั้นหรือเปล่าคะ หรือว่าคิดเป็นต่อ
ครับก็ จริงๆมันจะมีแพ็กเกจได้เป็นต่อครั้งว่าครั้งหนึ่งเท่าไหร่หรือบางครั้งเนี่ยก็สามารถคิดว่าต่อในการทำแพ็กเกจในเช่นทำ7วันหรือ2อาทิตย์เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ยังไงแล้วก็ทำแบบอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างตรงนี้จะมีรายละเอียดอีกทีหนึ่งซึ่งสามารถ ติดต่อกับทีมของ
ติดต่อสอบถาม
ทางบางปะกอก9 ได้อีกทีหนึ่งนะพี่นุชครับ
อืม มันน่าจะอยู่แค่หลักพันไหมคะถ้าต่อครั้งคิดแล้ว
ต่อครั้งเป็นหลักพันนะฮะ
อ๋อค่ะพอทนไหว <chuckles> ค่ะ
กายภาพคงไม่ได้เป็นครั้งเดียวจบนะฮะบางทีพวกนี้
ค่ะ
พวกหลอดเลือดสมองตีบเราก็ทราบอยู่แล้วว่าหลายๆครั้งเนี่ยกว่าจะฟื้นสมบูรณ์เนี่ย ผมเชื่อว่าอาจารย์เองคงทราบว่าหลายๆที่เขาให้ถึงเวลาถึง 2ปีเลยใช่ไหม
มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนล่ะคะ เท่าไหร่นะคะ
กว่าจะแบบ
เป็นปี
คือ ตามหลักเนี่ยขึ้นกับรอยโรคด้วยแต่โอกาสที่จะฟื้นเท่าที่จากประสบการณ์การฝึกเนี่ยเราให้ถึงว่าถ้าเกิดถึง2ปีแล้วก็คือหมายถึงว่าค่อนข้างจะเต็มที่แล้วอาจจะถึงระดับนี้แต่ถ้าเกิดคนไข้บางคนอาจจะหายเร็วกว่านั้นนะฮะเดือน2เดือนถ้าเป็นรอยโรคเป็นน้อยก็อาจจะฟื้นโดยที่ไม่ต้องเป็นปีก็ได้ครับผม
ค่ะ
แต่2 ปีผมหมายถึงว่าถ้าหลัง2ปีแล้วโอกาสที่จะ
อ๋อ
ดีหรือพัฒนามากกว่านี้อาจจะช้าลงแล้ว
คือมันก็เป็นตัวแม็กซิมัมของมันแล้วว่าเกิน2ปีจะไม่มีพัฒนาอะไรที่มันมากไปกว่านั้น
อาจ จะยากขึ้นในการที่จะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดรอยโรคน้อยเนี่ย
ค่ะ
บางคนนี่ผมเห็นฝึกปุ๊บเดือน2เดือนก็กลับมาเดินได้ปกติถ้ารอยโรคเป็นไม่เยอะอะฮะพี่นุช
อืมค่ะต้องเรียกว่าวันนี้ได้รับความรู้ครบถ้วนทั้ง Neuromed Neuro ศัลยกายภาพอะไรทุกอย่างนะคะแล้วก็บริการดีๆที่ทางโรงพยาบาลบางปะกอก9สามารถที่จะช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยในโรคเกี่ยวกับ Stroke สมองได้นะคะจริงๆแล้วมันยังมีอีกหนึ่งคำถามที่ก็ได้รับทราบมาเหมือนกันว่าบางปะกอก9ก็สามารถดูแลได้ก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยซึ่งดูแล้วรายละเอียดจะยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากต่างประเทศนะคะมาประเทศไทย ใน EP ถัดๆไปนะคะเพราะว่าเฉพาะ EP นี้ก็เรียกว่าความรู้อัดแน่นเนี่ยตัวแทนถ้าฟังตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงตอนนี้ก็อาจจะไม่รู้ว่าสมองบวมไปแล้วหรือยังนะคะต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะกับคุณหมอทั้ง3ท่านใน EP นี้ที่เสียสละเวลาในการมาให้ความรู้กับลูกค้าและก็ตัวแทนทุกท่านนะคะก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าเรายังน่าจะมีโอกาสพบที่จะขอข้อมูลความรู้ใน EP ถัดๆไปด้วยนะคะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณพี่นุชครับ
ค่ะ